รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่มีกิจกรรมดีๆในวันนี้ มามอบให้กับคณะลูกๆโรงเรียนของเรา ขอเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่า โรงเรียนของเรา เป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียนอยู่ แปดสิบสาม คนเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้น อนุบาลศึกษาปีที่สองนะครับถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม
ตามที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้ประกาศตัวว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจและสังคมให้กับประเทศ ด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ให้ความสำคัญกับการเข้าไปมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคม โดยระยะโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือ แบ่งปัน ดูแลสังคม ตามวาระและโอกาสต่างๆ
ทางมทสนะคะดิฉันในฐานะเป็นเป็นตัวแทนของท่านอธิการบดีนะคะแล้วก็บุคลากร แน่นอนที่สุดนะคะรู้สึกดีใจนะคะรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึก เป็นเกียรตินะคะที่ได้มาในวันนี้นะคะถือว่าเป็นตัวแทนนะคะในการส่งมอบโครงการนะคะที่เราได้ดำเนินการกันมานะคะ
ในบ้านโคกแขวนเก่าใหม่และก็โคกแขวนพัฒนานะคะเรายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะเป็นพี่ที่มาช่วยน้องนะคะ เขตห้าของเรามีลูกๆอยู่ประมาณสองร้อยแปดโรงเรียนนะคะ